ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปครับมื้อนี้ครับ กับพบกับผมอีกแล้วครับนายโอเอครับจากช่องนายโอเอสายลุย กับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็อยู่บ้านสวนครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไป หาแหนงหน่อไม้ครับ หาหาแหนงหน่อไม้มาต้มกินกับแจ่วครับ มื้อนี้ เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องนี่ครับหาไปนำกันแท้นำหยังนี่นะครับ กับสวนหน่อไม้นี่ครับ ครับก็ไปเบิ่งนำกันเลยครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับแหนงหน่อไม้มีทั้งหนอแต่ว่ามื้อนี้ผมสิบ่เอาหนอครับผมสิเอาแต่แหนงมันนี่ครับเขาเอิ้นแหนง นี่นะครับ เขาเอิ้นแหนงหน่อไม้นี่ครับ ครับเป็นแหนง แหนงหน่อไม้ก็คล้ายๆกับหนอมันนี่นะครับเราก็ไปปอก ปอกเอา เนื้อข้างในมันคือกัน ครับหลายครับพี่น้องหักก็เลยครับ นี่ นี่ครับผมก็หักก็เลย นี่ครับ มีสูงก็ สูงเดี๋ยวสิเอาผ่าคอกอลงมาเอาครับ แหนงมันนี่ถ้าไปดูก็คือต้องหักออกครับเพราะว่า คันปล่อยแหนงไว้มันก็ บอกง่ายเนาะพี่น้อง มันเฮ็ดให้รก กอไผ่รก ครับมีแต่แหนงใหญ่ๆพี่น้อง ครับพี่น้องแหนงมัน เปาะๆเลย ครับ แหนงก็คือ แหนงนี่คือเกิด เกิดนำลำต้นเนาะเขาเอิ้นพ่อแม่พี่น้อง ส่วนหน่อนี่สิเกิดมาจากดินแทงขึ้นจากดิน นี่เขาเอิ้นหน่อไม้ ครับพี่น้อง ย่างหาไปเรื่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิ ไปทีละต้นทีละต้นครับ นี่หน่อไม้มีหลายเด้อครับหน่อมันแต่ว่ามื้อนี้ คือเราสิบ่เอาหน่อเราสิเอาแต่แหนง พู้นครับ มีเด้ออยู่พู้นมีแต่แหนงหน่อไม้ นี่ครับ ไปพี่น้องมาเอาแหนง กับพ่อแม่พี่น้องขนาดเก็บสองต้นเนี่ยแหนงมันหลายหลายครับ กับพ่อแม่พี่น้องหน่อก็แทงออกอยู่เรื่อยครับ หน่อไม้อยู่นี่ก็ขายครับ ขายตามราคาตลาดนะครับ ก็สิอยู่ประมาณสามสิบสามห้า เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้กิมซุงมันหวานแซ่บครับ นี่ก็อยู่สวนนะครับ สวนของผมเองครับของนายโอเอสายลุยนะครับ ครับสิพาย่างไปเรื่อยครับอันนี้ขนาดพวกสองต้นนะครับ ตั้งแต่แหนงมันนี่ก็กินบ่เหลือครับ บ่คำเดียว ต้นนี้มีบ่ ครับหนอมัน กำลังแทงออก พี่ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิบ่หนอครับ ผมสิเอาแต่แหนงมัน นี่ครับแหนงเห็นบ่ แหนงใหญ่เด้อ นี่ เขาเอิ้นแหนงมัน อาจจะเล็ดลอดสายตาก็มีครับ กับเบื้องต้น ต้นนี้มีหนอบ่ ต้นนี้เป็นหนอนี่ครับ หนอกำลังใหญ่ นั่นมันผมเห็นบ่แหนงแหนงใหญ่เลย นี่ บ่พี่น้องที่แหนงใหญ่ เหลื่อมตาหน่อยครับ นี่ครับพี่น้อง แหนงใหญ่นี่ หักก็เลยครับพี่น้อง นี่อีกบ่ มันก็ยังน้อยๆเนาะ ใส่กันนะพี่น้อง นี่นี่แหนงใหญ่ครับผมนอนนะครับแหนงนี่ เขาเรียกว่าแหนง มือหลังสิมาซุ่มนี่ ซุ่มนี่ ตัดไปกินเลยครับบ่ต้องปรุงมันออกน้ำหักก็เอิ้นว่าหนอออกหากนี่ หนอออกดินนี่แซ่บ โอ้ สี่ต้นสี่ต้นยังได้สีเต็มกันละ สี่ต้นสีเต็มกระคุแล้วครับพี่น้อง ต้นนี้บ่ มีคือกันครับ นะครับพี่น้องครับซ้ำใดซ้ำหนึ่งหักออกได้จังซี่ อย่าไปมันไว้ หักบ่ออกก็อาวุธข้างกายผมนะครับพาคอ หัวออกยากเถอะ ไปมันไว้ครับหก โอ้มีอยู่นอนหนึ่งครับ สองเลยพี่น้อง แต่ว่าสิออกเงาออกแก่ล่ะ นี่ก็มีนะครับนอกจากดิน เห็นบ่กำลังแท่งก็มีนอน ครับเดี๋ยวไปต้นนาครับ ครับพี่น้องต้นนี้มีนอ นอออกอยู่เด้อครับ ต้นนี้ครับแหนง มีสองแหนงหมดเลยเนี่ยโอ้เหลื่อมตาพี่น้องถือแสงเห็นบ่ นี่แหนงมัน ใหญ่กันอวบอวบครับนี่แหนงหนึ่ง เต้นแหนงอวบอวบ พี่น้อง เต็มละ บัดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปต้นพุ่นต้นพุ่นไร หักอันมันออกน้ำครับพี่น้อง ครับต้น ต้นนี้เพียบเลยพี่น้อง นี่เอ้ยแต่ข้างล่างหักตรงไหน หักตรงไหนพี่น้อง เป็นส่วนปุ่น นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ หักก็เลยนี่ไปจง เอาไว้แล้วมันขึ้น เป็นงาเป็นเหอะ ว่า จุ่มจังสีมันบ่ได้เรื่องเด็ดว่าพี่น้องเพื่อมันเจริญเติบโต ต้องสูงไปนะ จังสีแม่น นะต้นนี้ก็มีหน่อด้วยครับ นี่ หลายหน่ออยู่ ผมก็สิเอาบ่หลายต้นนี่ ยังบ่สุดดอกพี่น้องพุ่น มีแต่ป่าไผ่ ถึงเฮ็ดนาถึงเฮ็ดป่าไผ่ครับเนี่ยนี่ครับให้นา ปุ่น เขาเกิดแล้วพี่น้อง เกิดแกมหญ้าเที่ยวนี้ แน่ครับนี่เป็นสาใหญ่ มีบ่ล่ะต้นนี้พี่น้อง โอ้ยโอ้แต่ว่ามีหนอ มาบ่เอา มีบ่ทั้งๆโอ้ขามกันครับต้น โอ้ย ต้นนี้คือเป็นย่อยเนาะคือรีบ โอ้มีอยู่พี่น้องมีอยู่มีอยู่ มีอยู่เด้อพุ่นเห็นบ่จังซั่นเก่าเด้ นี่ครับ แหนงมันสิอยู่จังซี่พี่น้อง วันนี้ก็ทำรายการพาพี่น้องมาหาแหนงนะครับโดยเฉพาะบ่อนอครับ เล่นแต่แหนงครับมื้อ เห็นบ่ พุ่น แม่พี่น้องมีแทบทุกต้นครับ แต่ว่าหนอลางต้นอาจจะบ่มีนี่คือหนอนี่ แต่ว่ามื้อนี้เป้าหมายเราก็คือมาเอาแหนงครับ คือเสียดายแหนงมัน ใครก็มันสิเป็นเหอะเป็นงาทิ่มซื่อๆครับนี่ครับ แต่แหนงใหญ่ๆ เด็ดออกเลยครับพี่น้อง เฮ็ดให้ ไผ่เฮาเหอะ หลายเลยพี่น้องกำลังเต็ม พุ่นล่ะ ย่างต่อไปพี่น้อง ครับบ่ หลายเลยพี่น้อง ที่หนอมัน มันบ่เอาเอาแต่แหนง เอาแค่แหนงมีบ่ มี มีก็เดินครับพี่น้อง โอ้ยแหนงนี่เห็นบ่ครับว่าเอาสามนี่เป็นแนวนี่ แต่มาเอาสามสิยาวออกจังซี่สิผมเต้า จะฟันทิ่ม เดี๋ยวผมสิฟันทิ่มครับต้นนี้ เดี๋ยวสิพาย่างไปอีกพุ่น อีกยาวไกลครับอ้อมซาเลยพุ่น อ้อมโคก กับพี่น้องเว้อแหนง แหนงยังไง ย่างมากก็สิครึ่งทางครับพี่น้องบ่ครึ่งดอก เหลืออีกยาวไกล มันยาวของซับเด้อพี่น้องยาวๆมันนี่กินบ่ได้เด้อ ซับบ่แตะไปมัน ไปปอกออก มีอีกบ่โอ้พุ่นน่ะพี่น้อง โหพี่ เหลื่อมตาแสงนี่พี่น้อง เห็นบ่ พี่พี่ หักเลยนี่ นี่ปอก ปอก ปอกกับพี่น้อง เออเต็มคู่เอาพี่น้อง แต่แหนงนี่นี่ เหนียวอื่นเลย แต่แหนงหน่อไม้ มื้อนี้นายโอเอสายลุยก็ ได้มาหาหน่อไม้ครับ พี่น้อง เออพุ่นน่ะพี่น้อง งามๆครับต้นนี้ ต้นนี้ก็อยู่สูงเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ถึงบ่ ถึงบ่ โอ้ถึงบ่พี่น้อง โอ้ทงจับเจือ มีอีกบ่โอ้มีอีกสิใส่ผ้าขวาครับ ซุมนี้ก็เด็ดออกตัวครับพี่น้องเด็ดทิ่ม นี่นี่ สิใส่ผ้าขวาพี่น้อง นี่นี่ โอ้ เห็นบอลเป็นเหอะมันก็ลำบากเฮา นี่ครับพี่น้องถ้าเฮาปล่อยให้มันเป็นแหนงนี่คัดเกินนี่เห็นบ่มันกำลังสิเป็นเหอะเป็นงาเป็นกิ่งขึ้นมันก็เต็มไปเบิดบาดเฮาต้องมาสางมาหยังออก นี่แหละครับวิถีของกอไผ่ ครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเริ่มเมื่อยเด้อบัด จักสิไปสุดบ่ เพราะว่าผมเริ่มคันคายเพราะว่าผมใส่เสื้อแขนสั้นมา เดี๋ยวก็สิพอแค่นี้เด้อพี่น้องครับ พอแค่นี้ก่อนมื้ออื่นจั่งสิมาเก็บใหม่ กินมื้อละส่ำกินนี่แหละครับพี่น้อง เอาพอดีพองาม ครับนี่ก็หลายละแกงนี่เป็นหม้อแล้วครับ ครับมื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไว้ในบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้เด้อครับ สวัสดีครับ